อ๋อ โอเค ดีละ เอาเป็นปุ๊กอะ เป็นปุ๊กเป็นปุ๊ก โชว์หน่อยโชว์หน่อยเอาโชว์เอาโชว์ ว่ามาสัก10เข่งไม่ใช่ เอามุมงามๆก็จะได้ สื่อมวลชนจะได้ถ่ายรูปไว้ เสิร์ชภาพก่อน โอเคมั้งครับ เชิญท่านหัวหน้า เอาเหรอ ครับเดี๋ยวเชิญท่านหัวหน้า เดี๋ยวเชิญท่านตัวแทนเกษตรกรครับ สรุปปัญหาให้ท่านหัวหน้าฟังนิดหนึ่ง
กราบเรียนท่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทยท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์และก็ท่านผู้นำฝ่ายค้าน ท่านสสเพื่อไทยทุกท่าน และก็พี่น้องสื่อมวลชน วันนี้สภาอาชีพเกษตรกรได้ มายื่นหนังสือต่อท่านหัวหน้าพรรคและผู้นำฝ่ายค้าน แล้วก็จะไปรัฐมนตรีเกษตร ประเด็นที่เราเรียกร้องก็คือ การประกันรายได้ ผู้ เกษตรกรผู้ปลูกลำไย คนไทย เท่ากันศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ย่อมได้รับความคุ้มครอง 1. ขอให้รัฐบาลชดเชยการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกลำไย 33 จังหวัดในประเทศไทย ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด 196,655 ราย สมาชิกจำนวน 554,624 64 คน เพื่อให้เกษตรกร ผู้ปลูกลำไยมีรายได้เพียงพอกับการดำรงชีพ เช่นเดียวกัน เกษตรกรผู้ปลูกยาง ปาล์ม ข้าวโพด มันสำปะหลัง และอ้อย เกษตรกรทุกคนต้องได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอย่างเสมอภาค 2. นโยบายการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกยางพารา รัฐได้ประกันรายได้แก่เกษตรกร กิโลกรัมละ 60 บาท ขณะที่ยางราคากิโลละ 30 บาท รัฐต้องชดเชยอีก 30 บาท ซึ่งมีทั้งหมด 1,400,000 ครอบครัว รัฐต้องใช้งบประมาณถึง 24,000 ล้าน ในปี 62 และอันที่ 3 นโยบายการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกลำไย รัฐบาล ประกันรายได้ให้เกษตรกร ขอให้ได้กิโลละ 40 บาท AA โดยรัฐต้องจ่ายเงินชดเชย เกษตรกรผู้ปลูกลำไยชนิดเกรด AA เพิ่มอีก 8 บาท ซึ่งปัจจุบัน ราคาในท้องตลาดทั่วไปลำไย AA นั้น 32 บาท ตาม ข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์ กรณีนี้ รัฐบาล ประกันรายได้ กิโลกรัมละ 40 บาท รัฐใช้งบประมาณชดเชยให้แก่เกษตรกร 3,340 ล้านบาทเท่านั้น แต่ ถ้ารัฐบาลมีการตลาดที่ดี แทบไม่ได้จ่ายเงิน 3,000 กว่าล้านนี้เลย เพราะฉะนั้นหากว่า ทางท่าน ผู้นำฝ่ายค้านและสสทุกท่าน ได้ช่วยสนับสนุนผลักดันเกษตรกร <coughs> ก็จะมีความสุขทั่วหน้า สุดท้ายก็คือเกษตรกรไทยทุกคนต้องได้รับการคุ้มครอง อย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน ขอบคุณมากครับ
ครับเชิญหัวหน้าครับ
กราบเรียนท่านสื่อมวลชน ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ เกษตรกร ผู้ปลูกลำไยทางภาคเหนือ8จังหวัด ได้เข้ามาที่สภาแล้วก็มายื่นหนังสือให้กับผู้นำฝ่ายค้าน ในเรื่องเกี่ยวกับ ขอให้มีการประกันรายได้ ให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกลำไยทางภาคเหนือนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้นี้ท่านประธานผู้ปลูกลำไยก็ได้ชี้แจงให้ท่านสื่อมวลชนได้ทราบแล้ว เรียนว่าลักษณะแห่งการ ที่จะดำเนินการในขั้นต่อไปนั้น ในฐานะที่เราเป็นผู้แทนราษฎรเราจะนำเรื่อง ต่างๆนี้ เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร เมื่อโอกาสอันควรน่าจะเป็นต้นอาทิตย์หน้านะฮะเพราะอาทิตย์นี้เชื่อว่า มี เรื่องที่เข้าสภา เต็มทั้ง2วันนะฮะ ก็จะสอบถามทางรัฐบาลว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยทางรัฐบาลจะหาทางแก้ไขอย่างไรจะเยียวยา ผู้ เกษตรกรผู้ปลูกลำไย ทางภาคเหนืออย่างไรนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่ทุกๆปีนะฮะรัฐบาลก็คงจะต้องพิจารณาหาทางทำอย่างไรอย่างหนึ่งที่จะเอาลำไยเนี่ยเป็นพืชหลักในการที่จะต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวกับการประกันราคา นะฮะ ซึ่งก็หวังใจอย่างยิ่งว่าเดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวสักพักนึงเกษตรกรกลุ่มนี้ก็จะ ยื่นหนังสือให้กับรัฐมนตรี กระทรวง เกษตรและสหกรณ์นะฮะ ในฐานะที่ ผมเป็นผู้นำฝ่ายค้าน รับเรื่อง แล้วก็ จะแจกแจงให้กับบรรดาสมาชิกฝ่ายค้าน ได้ศึกษาและหาทางที่จะแก้ไขโดยการผลักดัน ให้รัฐบาลหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ให้ดำเนินการ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับ ชมรมเกษตรกรผู้ปลูกลำไยในภาคเหนือให้จงได้ ก็ ผมขอกราบเรียนเพียงเท่านี้เดี๋ยวมี ผู้แทนราษฎรของ พรรคเพื่อไทยจะได้ มีโอกาสได้ชี้แจงให้ท่านที่เคารพได้ทราบด้วยเชิญครับ พี่งวนหรือเปล่า
กราบเรียนท่านหัวหน้าพรรค ท่านผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็ท่านสส พี่น้องเกษตรกรพี่น้องสื่อมวลชนครับผม วันนี้ภาคเหนือเนี่ย ลำไยมันเป็นพืชหลัก แล้วเราขาดทุนมาติดต่อกัน5 ปีแล้ว ปีนี้เราขอรัฐเนี่ยได้กรุณา ให้นโยบายของรัฐเนี่ยเป็นนโยบายสาธารณะ ในฐานะสสภาคเหนือก็อยากจะให้เกษตรกรภาคเหนือได้รับประโยชน์จากนโยบายสาธารณะของพรรคและของพรรครัฐบาลด้วย ก็จะขอบคุณที่ท่านได้กรุณาเข้ามาร่วมกิจกรรมของเราวันนี้ต่อไปเราก็จะไปพบกับ กระทรวง เกษตรอีกครับขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับก็คงเท่านี้ก่อนนะครับขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนและเกษตรกรเรา อยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวรัฐมนตรีจะมาลงมารับหนังสือที่นี่แหละครับประสานไว้แล้วครับ เพราะฉะนั้นพวกเรานั่งรอนี่ก่อน